เราสองคนมาอยู่ ผู้บริหาร การผู้บริหาร มีผู้บริหารต้องยืนข้างบน ผู้บริหารยืนข้างบน
ตรงกลางดีกว่า ก็ว่า
ใคร
หรือไม่ก็ต้อง
โอเดตมาอยู่นี่
เหลี่ยมเนี้ยเหลี่ยม
นี่ใคร เยื้องกับโอเดตนะ ถ่าย นี้
คราวที่แล้วมาก่อนชั่วโมงนึง
ผู้บริหารอยู่ข้างหน้า ลองมายืนให้ครบ5 คนอีก
แต่ถ้ามาเร็วเดี๋ยวจะไปนั่งนี่ จะไปนวด แบบนอนไม่ถึง ไปเดินหาร้านกาแฟสองร้าน กะวันนี้ยาว
ยืนข้างหลัง
ถ้าไม่ได้นั่งก็จะขาย
ยืนให้ครบ5 คนเนี่ยผู้บริหาร 1 2 3 4 คนหนึ่ง สมมติ5 คนไม่เป็นไรผู้บริหารมา5 คน น้องเจ๊น้อง โอเค โอเค นี่ใคร พีชกับแอปใครสวยกว่ากัน แอปฟังข้างหลัง งั้นหนูต้องมาข้างหน้าแอปบัง โอเค กลุ่มนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะพอเข้าที่เป็นอย่างนี้ปุ๊บพอถ่ายรูปจบปุ๊บกลับเลยครับ กลับเลยกลุ่มนี้อย่าเพิ่ง
อันนี้พี่ไม่โชว์นะคะ อยากได้ยินไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งนะ
พี่อยู่หน้าเวที หน้าเวที แล้วหนูจะเที่ยวไปหา
คุณพินันทินีฤทธานันท์วรรณาลัยผู้จัดการสาขาเซ็นทรัลบางนาขึ้นบนเวทีครับคุณสุนันทาคุณนวสิทธิ์ผู้จัดการชั้นด้วยครับ ถ่ายรูปร่วมกับเหล่าบรรดานายแบบและก็นางแบบของเรา
BSc.
ขอขอบคุณผู้บริหารคุณ